สวัสดีครับทีมงานคุรุสภาที่รักทุกท่าน จากการ เปลี่ยนแปลงทางการศึกษาระดับนโยบาย ก็จะมีผลกระทบต่อ บทบาท การทำงานของ สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ในอนาคตซึ่งกำลังดำเนินการในเรื่องของ ร่างพระราชบัญญัติ การศึกษาแห่งชาติพศ ซึ่ง จะนำเสนอสภาผู้แทนราษฎร ในลำดับต่อไปนั้นนะครับที่รัฐบาลได้กำลังนำเสนอ มีสาระสำคัญที่เกี่ยวข้อง ที่จะมีผลกระทบ หรือมีผลที่เกี่ยวข้องกับ บทบาทใหม่ ของ คุรุสภาตามร่างพรบดังกล่าว นะครับก็มี สาระสำคัญ ย่อๆนะครับก็มี จะนำเสนอให้ทราบนะครับดังนี้นะ คือ ให้มีองค์กรครู เรียกว่าครุสภา มีหน้าที่และอำนาจ ในการ ออกใบรับรองการประกอบวิชาชีพครู การพักใช้ และการเพิกถอน ใบรับรอง การประกอบวิชาชีพครู ดูแลส่งเสริมช่วยเหลือด้านสวัสดิการ และประโยชน์อื่นใด พัฒนาหัวหน้าสถานศึกษาผู้ช่วยหัวหน้าสถานศึกษา และครู ให้สอดคล้องกับคุณลักษณะทั่วไปของครู ซึ่งคุณลักษณะทั่วไปของครูนั้นจะมี ตามกำหนดไว้ใน มาตราแปดนะครับของร่างพรบนี้ และคุณลักษณะเฉพาะของครู ซึ่งระบุไว้ใน มาตราสามสิบเจ็ด ตามร่างพรบการศึกษาฉบับนี้นะครับ หน้าที่อื่นๆที่ยังประโยชน์ต่อครู หน้าที่ต่อใบอนุญาต ตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดบทเฉพาะกาล ซึ่ง กำหนดให้ครูเก่าใช้ใบอนุญาตเก่าได้ ครูใหม่ มีสิทธิ์ รับใบรับรองประกอบวิชาชีพ ในการจัดตั้งการเป็นสมาชิกการบริหาร และการดำเนินการของครุสภาและหน้าที่อื่นๆให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎหมาย ซึ่งจะต้อง ไปปรับแก้หรือร่างกฎหมายครุสภาใหม่ การพัฒนาหัวหน้าสถานศึกษา ผู้ช่วยหัวหน้าสถานศึกษาและครู ให้ร่วมมือกับสถาบันการศึกษาหรือ สถาบันวิจัยหรือองค์กรอื่น ที่มีหน้าที่ส่งเสริม สนับสนุนการศึกษา โดยต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ครูมีสมรรถนะในการปฏิบัติหน้าที่ กระทรวงศึกษาธิการต้องอุดหนุนงบประมาณให้คุรุสภา ให้เพียงพอ ในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุรุสภาต้องปรับปรุงหรือยกร่าง กฎหมายใหม่ คือกฎหมายเดิมที่พรบสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกและที่แก้ไขเพิ่มเติมนั้น ก็จะต้องยกร่างใหม่นะฮะในการที่จะ รองรับ ให้สอดคล้องกับพรบการศึกษาแห่งชาติพศ ในขณะนี้ก็ต้องทำงานคู่ขนาน ในส่วนที่ ได้รับทราบในส่วนของพรบการศึกษาฉบับร่างครับก็ต้องดำเนินการ ทางคุรุสภาต้องดำเนินการร่างกฎหมายคู่ขนานไปด้วย เพราะมิฉะนั้นแล้วถ้าหากไม่ยังไม่ดำเนินการ อาจเกิดช่องว่างในช่วงของรอยต่อระหว่างกฎหมาย กฎหมายแม่กฎหมายลูก ที่จะออกต้องสอดคล้องกัน แล้วก็ สอดรับในการที่นำเสนอได้โดยเร็วเพื่อมีผลบังคับใช้ไม่เกิดช่องว่าง ที่จะกระทบ สิทธิ หรือกระทบ การดำเนินงานต่างๆให้เกิดข้อขัดข้องได้ครับ ดังนั้นภาระที่สำคัญของเราในช่วงนี้คือ ต้องมีงานส่วนนี้ในการที่ดำเนินการคณะกรรมการของเรา ก็จะต้องดำเนินการจัดทำร่างพรบสภาครูและบุคลากรการศึกษาพศ ในการที่จะรองรับพรบ การศึกษาแห่งชาติพศต่อไปครับ